TransFreed สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราขอชวนเพื่อนๆ มาเสริมสิริมงคล อิ่มบุญด้วยการไหว้พระเก้าวัดที่หัวหินกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักเรา คงสงสัยว่า TransFreed คืออะไร TransFreed คือเว็บแอปพลิเคชัน ให้บริการแบ่งปันการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล เพื่อการท่องเที่ยวและธุรกิจ สำหรับนักท่องเที่ยว นักธุรกิจ และนักเดินทางที่เป็นคนไทยและชาวต่างชาติ เรามีบริการการเดินทางท่องเที่ยว สิบสี่ หมวด ดังนี้ หนึ่ง วัดไทย สอง ศาลเจ้า ไทยจีนฮินดู สาม โบราณสถาน สี่ สวนพฤกษศาสตร์ ห้า ตลาดน้ำ ตลาดสุดสัปดาห์ หก ถนนคนเดิน เจ็ด ชายหาดชายทะเล แปด พิพิธภัณฑ์ เก้า พระราชวัง สิบ สวนสนุก สิบเอ็ด สโมสร สิบสอง สวนสัตว์ สิบสาม ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ และ สิบสี่ สถานที่นวดผ่อนคลาย บริการหมวดแรกของ TransFreed คือวัดไทย เราให้บริการการเดินทางท่องเที่ยวไหว้พระเก้าวัด ห้า วัด และ สาม วัด ครอบคลุม สิบสอง พื้นที่ใน สิบเอ็ด จังหวัด ดังนี้ หนึ่ง กรุงเทพธนบุรี สอง ปทุมธานี สาม นนทบุรี สี่ นครปฐม ห้า สมุทรสาคร หก สมุทรปราการ เจ็ด ฉะเชิงเทรา แปด ชลบุรี เก้า อยุธยา สิบ โคราช และ สิบเอ็ด ประจวบคีรีขันธ์ ทริปไหว้พระเก้าวัดที่หัวหินทริปนี้ เราจะเริ่มต้นทริปที่วัดห้วยมงคล ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแห่งหนึ่งของหัวหิน วัดห้วยมงคล เป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นหลวงปู่ทวดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เคารพนับถือ เป็นสถานที่แสวงบุญที่สำคัญสำหรับชาวพุทธ สอง วัดหนองแก เป็นวัดเก่าแก่ที่มีบรรยากาศเงียบสงบ เป็นที่รู้จักจากอดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่คำ ที่เคารพนับถือ เพื่อนๆจะได้สัมผัสถึงศรัทธาของชุมชน และความเงียบสงบของท้องถิ่น สาม วัดเขาสนามชัย เป็นวัดบนยอดเขาที่มองเห็นทัศนียภาพมุมกว้างของเมืองและท้องทะเลหัวหิน เพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินกับทัศนียภาพที่สวยงามและสักการะพระบรมสารีริกธาตุ สี่ วัดเขาไกรลาศ เป็นวัดที่มีทิวทัศน์สวยงาม มองเห็นภูเขาริมทะเล นอกจากเป็นสถานที่แสวงบุญแล้ว ยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามสำหรับการพักผ่อนและการถ่ายภาพ ห้า วัดเขาตะเกียบ ตั้งอยู่บนเขาตะเกียบริมทะเล มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่และทัศนียภาพมุมกว้างของท้องทะเล เพื่อนๆจะได้ผสมผสานความสุขทางจิตวิญญาณกับความงามของทิวทัศน์ตามธรรมชาติ หก วัดคีรีวงศาราม เป็นวัดที่เงียบสงบ มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งทะเล เพื่อนๆจะได้สัมผัสกับความเงียบสงบและชื่นชมศิลปะทางวัฒนธรรม เจ็ด วัดหัวหิน ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหัวหิน เดิมชื่อวัดอัมพาราม เป็นสถานที่สักการบูชาพุทธศาสนาของชุมชน และเป็นมรดกของท้องถิ่นที่น่าสนใจ แปด วัดเขาน้อย เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมโดดเด่น ตั้งอยู่ในอำเภอหินเหล็กไฟ เพื่อนๆจะได้ชื่นชมสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบเหมาะแก่การทำสมาธิ เก้า วัดไกลกังวล เป็นวัดที่เงียบสงบใกล้พระราชวังไกลกังวล เพื่อนๆจะได้สัมผัสความเงียบสงบในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เสร็จจากการไหว้พระอิ่มบุญ ครบทั้งเก้าวัดแล้ว เราจะพาเพื่อนๆไปเดินชิลๆที่สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ ริมทะเลหัวหิน บรรยากาศยอดเยี่ยมมาก เพื่อนๆสามารถลงสัมผัสน้ำทะเลได้ตามอัธยาศัย หลังจากนั้นเราจะแวะรับประทานอาหารที่ร้านครัวเล็กน้อย ไม่ไกลจากสวนหลวงราชินี หลังจากทานอาหารเสร็จ เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพไปส่งเพื่อนๆที่จุดรับโดยสวัสดิภาพ TransFreed ให้บริการเพื่อนๆ ด้วยรถยนต์ สาม ประเภทคือ รถซีดาน รถครอสโอเวอร์ และรถตู้ บริการตามจำนวนของผู้โดยสาร หากเพื่อนๆมาเที่ยวคนเดียว เราจะให้บริการด้วยรถยนต์ขนาดเล็กเช่นเซเลริโอ หากมาสองคน เราจะให้บริการด้วยรถยนต์ขนาดกลาง เช่นอัลเมร่า หากมาเที่ยวสามคนเราจะให้บริการด้วยรถยนต์ขนาดใหญ่ เช่นอันติส หากเพื่อนๆมาเที่ยวสี่คน เราจะให้บริการด้วยรถยนต์ขนาดใหญ่มาก เช่นคัมรี่เทียนา หากเพื่อนๆมาห้าคน เราจะให้บริการด้วยรถครอสโอเวอร์ เช่น ฟอร์จูเนอร์ หากเพื่อนๆมาเที่ยวหกคน เราจะให้บริการด้วยรถตู้ วี ไอ พี เช่น เอช วัน หรืออันพาร์ด หากเพื่อนๆมา เจ็ดถึงสิบ คน เราจะให้บริการด้วยรถตู้มาตรฐาน แปด หรือ สิบ ที่นั่ง เพื่อนๆที่มา หนึ่งถึงสาม คน สามารถเปลี่ยนเป็นรถยนต์ขนาดคัมรี่ได้โดยติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านแชท หลังจากที่จองทริปผ่านแอปเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะแจ้งค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้เพื่อนๆทราบผ่านแชท เพื่อนๆที่มาเที่ยว สี่ถึงห้า คน สามารถเปลี่ยนเป็นรถตู้ วี ไอ พี ได้ โดยติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านแชทเช่นกัน TransFreed แบ่งการชำระเงินออกเป็น สาม งวด ดังนี้ งวดที่ หนึ่ง เป็นเงินมัดจำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อจองทริปผ่านแอป งวดที่ สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆจ่ายผ่านระบบในแอป เมื่อเพื่อนๆขึ้นรถและออกเดินทาง งวดสุดท้าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆจ่ายให้กับคนขับรถเมื่อถึงสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้าย และเมื่อถึงจุดส่งกลับ ขอให้เพื่อนๆชำระเงินค่าล่วงเวลาถ้ามี ให้กับคนขับรถ หากไม่เกินกรอบเวลาที่กำหนด เพื่อนๆก็ไม่ต้องจ่ายค่าล่วงเวลา เพื่อนๆสามารถพิจารณาให้ทิปกับคนขับรถได้ตามเห็นสมควรเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนขับรถนะคะ เพื่อนๆสามารถชำระเงินด้วยบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตได้ แต่บัตรของเพื่อนๆจะต้องเป็นแบบ สาม ดี Secure เท่านั้น สาม ดี Secure คือมาตรฐานความปลอดภัยของบัตรเครดิตล่าสุดที่สถาบันการเงินทั่วโลกยอมรับและใช้งานอยู่ในขณะนี้ บัตรกรุงไทยมีระบบ สาม ดี Secure แต่ถ้าบัตรของเพื่อนๆไม่มีระบบนี้ ก็ให้เพื่อนๆชำระเงินด้วย พร้อมเพย์ คิว อาร์ Code นะคะ เพียงแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code ในแอป แล้วไปเปิดแอปธนาคารของเพื่อนๆ เพื่อชำระเงินด้วยรูป คิว อาร์ Code กดยืนยันการชำระเงิน แล้วกลับมาที่แอปก็จะพบว่าการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นเราให้บริการรับลูกค้าเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครเท่านั้น หลังจากที่เพื่อนๆจองทริปและชำระเงินจองผ่านระบบเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะสามารถแชทคุยกับคนขับรถได้ คนขับรถจะมารับเพื่อนๆณสถานที่ที่เพื่อนๆระบุในแอป ตาม location ที่เพื่อนๆแบ่งปันตอนจองทริป ณวันเวลาที่เพื่อนๆกำหนด เพื่อนๆสามารถแชทบอกสถานที่ให้คนขับรถทราบอีกครั้งได้ เพื่อยืนยันจุดรับวันและเวลาให้ถูกต้อง เมื่อถึงวันและเวลาเดินทาง คนขับรถจะโทรหาเพื่อนๆ เมื่อมาถึงจุดรับตามเวลาที่กำหนด เมื่อเพื่อนๆขึ้นรถและเริ่มต้นการเดินทาง ขอให้เพื่อนๆชำระเงินงวดที่สองผ่านระบบในแอปด้วยนะคะ เพื่อแบ่งปันข้อมูลการเดินทางทริปนี้ให้กับคนขับรถทราบ ชวนเพื่อนๆมาไหว้พระเก้าวัดผ่านแอป TransFreed กันนะคะ เพื่อนๆสามารถประหยัดเวลาและเพิ่มความสุขในการเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างมาก เพื่อนๆสามารถเดินทางคนเดียวได้อย่างสะดวกและปลอดภัย หรือเพื่อนๆจะมาเที่ยวกันหลายคน ก็มีเวลาสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น เราคิดค่าบริการการเดินทางไหว้พระเก้าวัด หัวหิน หนึ่งคนหนึ่งวัน สิบแปด ชั่วโมง ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่ม ในราคา สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ราคานี้เป็นราคาเฉพาะค่าบริการการเดินทางเท่านั้น ไม่ได้รวมค่าเครื่องสังฆทาน หรือบัตรผ่านสถานที่ท่องเที่ยวใดๆ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆ สามารถแอดไลน์ทางการของเราได้ at sign S E A L S เจ้าหน้าที่ของเรายินดีให้คำแนะนำเกี่ยวกับบริการการเดินทางท่องเที่ยวที่เพื่อนๆสนใจ หรือแนะนำวิธีการเข้าสู่ระบบเว็บแอปพลิเคชันได้ เพื่อนๆสามารถพิมพ์คำถามผ่านไลน์ทางการของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับทุกวันในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เพื่อนๆสามารถเข้าชมโซเชียลมีเดียของ TransFreed ได้ทางช่อง YouTube ชื่อช่อง as TransFreedTH ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้ เราต้องการชวนเพื่อนๆมาปลดล็อกการเดินทางแบบดั้งเดิม สู่การเดินทางท่องเที่ยวแบบใหม่ ผ่านแอป TransFreed กันนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะคะ